โอเค เดี๋ยวขอไปเคลียร์หลังร้านก่อนเด้อ ไม่ใช่เคลียร์หลังร้านอย่างเดียวด้วย ขอดูเมนูใหม่ก่อนด้วยนะ เมนูอันนี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็นซอสอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ นี่ปลดล็อกมาแล้ว <coughs> เมนูใหม่ ต้องใช้หม้อด้วย pot นะ ใช้หม้อ อ๋อมีกุ้ง lobster มาด้วย โอ้โห กุ้ง lobster งานชุกใหม่แล้วนะคุณนะ พาเมซานชีสนะ โอ้โห อันนี้มันกุ้ง lobster ราดชีสนี่หว่า เอามาดีครับ รออะไร คุกก็ต้องซื้อมานะ อันนี้ ซื้อหม้อมา ซื้อหม้อ นี่หม้อไหกะละมังหม้อนะนี่ <laughs> แล้วก็ผมจะจ้าง นี่แล้วกันเนาะ เจส service อันนี้นะ มาช่วยผม service หน่อยนะ อันนี้นะ แล้วเราก็ต้องซื้อวัตถุดิบมาอีกนะ 1 2 3 ผักชีเยอะแล้วเนาะ เอามา2พอ แซลมอนก็ 1 2 3 4 มะนาวก็ 1 2 3 4 ขนมปังก็ 1 2 กุ้ง 1 1 เอ้ย 1 พอไหม เอามา2กันแหละนะ อันนี้มันใช้ไหมอะ พาเมซานชีสจะใช้ 4 อ่ะ 4 ซื้อมาก่อนเนอะ 6 อันนี้ใช้ไหมวะ เอามาเผื่อก็ได้แหละ ไม่รู้ว่าใช้หรือไม่ใช้ <laughs> เราไม่รู้นะว่ามันใช้หรือเปล่าเนอะ ไม่แน่ใจนะว่าใช้หรือเปล่านะคุณนะ อ๋อ ยังไม่ใช้แล้วผมก็ซื้อมาแล้ว เป็นกุ้งล็อบสเตอร์เวอร์ชันแบบใช้เลมอนเนอะอันนี้เนอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าเราซื้อมาเผื่อ ซื้อมาเผื่อนะ โอเค นี่ แผนกขยันขันแข็งเอากันอีกแล้วนะ ดูสิ แม่เดินไปเดินมากันนะ ดีดีดี ทำงานไปพี่ ทำงานไปนะ อย่าให้ผมเสียชื่อนะพี่นะ แล้ว pot ผมอยู่ไหนวะเนี่ย หม้อผมอยู่ไหนอะ อ๋อ นี่ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง no full ใช้แก๊สอีกแล้ว ผมไปซื้อถังแก๊สมาก่อนนะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบโชว์ไก่อีกแล้วนะ <laughs> ผมต้องซื้อถังแก๊สมาอีกหนึ่งถัง โอเค เอามาใส่ข้างล่างเนอะ โอเค นี่ เอามาใส่ตรงนี้เลยจ้ะ ปุ๊บ โอเค ก็ปิดไปนะ นี่เป็นไง พร้อมต้มแล้วนะจ๊ะ อ่ะ เราเปิดรับลูกค้าเลยแล้วกันนะ ให้พนักงานข้างในของเราช่วยจัดการไปก่อนเนอะนี่เนาะ ไม่เป็นไง ขยันขันแข็งกันเหลือเกินนะ พี่เอาหอมมานี่ข้างหนึ่งก็ได้ไหม เนี่ย วางวางวาง วาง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  ค่อยๆกันวาง <laughs> เหนื่อยใจกับพนักงานผมจริงๆเลยนะ ส่วนของเก่าเอา shrimp มาก่อน เดี๋ยวมันเน่านะอันนี้นะ นี่เอามาก่อน ใจเย็นๆนะพี่นะ พอดี มันเต็มเหมือนกันนะพี่นะ ค่อยๆทำก็ได้นะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ไอ้นั่นเนาะ ไอ้อีกผักอีกประเภทนึงเนาะ เดี๋ยวพี่จะซ้อนชั้นไปถึงไหนเนี่ยฮะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค เอาผักชีมานี่ ผักชีมาใกล้ๆผมหน่อยนะ ใช้บ่อย ใช้บ่อยผักชีนะ แล้วก็เอาเลมอนมานี่ด้วย โอเค เรียงกันเป็นแถวๆหน่อย โอเค สวย แล้วก็อันนี้อะไรวะ อ๋อพาเมซานชีสโอเคโอเค อันนี้เป็นชีสนะเป็นชีสนะดู <laughs> สีมันแปลกๆนะดูไม่ค่อยออกนะอันนี้นะ มันเป็นพาเมซานชีสนะคุณนะว่าแต่ เนื้อ เนื้อกุ้งผมไปไหนอะ อย่าบอกว่าผมต้องทำเองอะล็อบสเตอร์อะฮะ ล็อบสเตอร์หั่นด้วยสิครับ ฮะ อ๋อล็อบสเตอร์เป็นตัวๆเลยเหรอ ไม่ต้องอ๋อไปใส่หม้อได้เลยใช่ไหมถ้าให้ผมเดานะ เอออาจจะใช่เนาะอาจจะใช่ <laughs> อันนี้เอาอะไรแซลมอนโอเคอันนี้ยังเป็นเมนูเบเบอยู่นะ แซลมอนแซลมอนโอ้โหแซลมอนอยู่สักไกลเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> มันอยู่สักไกลเลยเว้ยเฮ้ยแล้วก็โอ้โหผักชีไม่ใช่ผักชี อันนี้ ผัก หอมใหญ่หอมใหญ่ไม่ใช่หอมใหญ่ นี่อะไรนะไข่เจียว <laughs> โอเคให้พนักงานมารับไปนะ พนักงานเว้ยมารับหน่อยเว้ย เดี๋ยว พนักงานรับออเดอร์อยู่ แล้วก็ไม่มีใครมารับอันนี้ กดเองก็ไม่ได้ เออ <laughs> พนักงานครับ ช่วยกรุณามา มารับ ของไปเสิร์ฟก่อนได้ไหมครับเนี่ย ผมหยิบไม่ได้ครับถ้าคุณไม่มาเอานะครับอันนี้ เอ้ยหรือมันยังไม่เสร็จวะอ๋อยังนี่หว่าผมก็โต ผมก็ตาถั่ว <laughs> ไม่ใช่พนักงานไม่เสร็จผมยังไม่เสร็จโธ่ ขออภัยครับขออภัยครับเอ้ยอันนี้ก็บังจังเลยเว้ยเฮ้ย อยากโดนไล่ออกไหมคุณนะ โต๊ะ5นะ นี่ครับโต๊ะ5 thank you มีเมนูใหม่มายัง อันนี้โอ้โหรอสลิกนะอันนี้ เอาโอ้โหเอ้ย ไล่ออกซะดีไหมเนี่ยฮะเชฟ คุณเชฟครับอยากโดนไล่ออกไหมผมถามจริงๆเลยเนี่ย โคตรขวางเลยพี่ <laughs> ขวางหูขวางตาผมเหลือเกินนะนี่นะ แม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขวางได้นะแต่อย่าแบบอย่ามาทำให้ของผมเสียนะนี่นะ อันนี้ไม่มีใครไปเสิร์ฟใช่ไหม โอเคมาแล้วเนอะโอเค ยังดีเนี่ยเขายังเร็วนะนี่นะโอเคครับเมนูต่อไปเชิญ ขอแบบแจ่มๆครับแจ่มๆมีแจ่มๆไหมพี่โอเค lobster มาละเนี่ย lobster มาละผมต้องเอากุ้งมาละ กุ้ง lobster นะไปใส่หม้อปุ๊บ แล้วก็ อุ่นตุ่มตึงต้มนึ่ง <laughs> อุ่นตุ่มตึงต้มนึ่งนะอันนี้นะ แล้วก็ต้องรอ lobster เสร็จก่อนนะอันนี้นะไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้เวลานะอันนี้นะ แล้วน้ำอันนั้นนะ แล้วไอ้น้ำอันนั้นนะ น้ำอันนั้นอยู่ไหนอะอ๋อนี่ เราต้องจัดการเองหมดเลยนะนี่นะนี่เอามานี่เป็นไงกุ้งต้ม อาชะ ต้องใช้อะไรก่อนนะ ต้องเอา อันนี้ราดก่อนเหรอ อันนี้ทำไงวะ <laughs> อันนี้ทำไงวะ ล็อบสเตอร์เอาชีสเหรอ ใส่อะไรก่อนนะคุณ อ๋อต้องหั่นก่อนป่ะ อ๋อเออต้องหั่นก่อนปะโถ เออ เอ้ย เอ้ย ใจเย็นๆสิเออ แล้วก็อะไรต่อนะ เอาน้ำมาซอสมาราดนะอันนี้นะ จะ ราดไงวะ ราดไงวะ <laughs> เฮ้ย ผมเริ่มงงแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาชีสมาใส่ก่อน What อันนี้ใส่ยังไงอะ มันใช่จังใส มีใครรู้บ้าง มันใช่จังใส หรือต้องเอาไปต้มด้วยวะ เอาไปต้มด้วย <laughs> ผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะนี่นะ ผมไม่รู้จริงๆนะอันนี้ต้องเอาไปต้มด้วยนะนี่นะ โอเคต้มเสร็จแล้วนี่ได้ไปเป็นน้ำซุปอันนี้ราดโอเคโอ้โหหลายขั้นหลายตอนเว้ย ก็พาร์เมซานชีสใส่ไปแล้วก็ ผักชีโรยหน้า นี่นะเป็นเมนูใหม่นะเราไม่ค่อยรู้เนอะอันนี้เราไม่เป็นไรนะเราเป็นการเรียนรู้ใหม่นะเรียนรู้ใหม่ คนไม่รู้ไม่ผิดนะนี่นะ <laughs> แล้วเราต้มเผื่อได้ไหมอะ ต้มเผื่อได้นี่หว่า เออต้มรอไปเลยนะอย่าไปเสียเวลานะนี่นะ level up อีกแล้ว <laughs> คุณดูเอาแล้วกันว่ามันเร็วเร็วไม่เร็วนะคุณนะเออ เร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะอันนี้เอ้ย เมนูใหม่มาแล้วนี่หว่า เราก็จัดไปเลยดีไหม เมนูใหม่อะเมนูใหม่ ไปดูสิ เมนูใหม่ นี่ไง รออะไรล่ะจัดไปเลยนะ อย่าไปซีเรียสนะอย่าไปรีลาอันนี้เอาอะไรบ้างโอ้โหล็อบสเตอร์ ล็อบสเตอร์2ตัว โอ้โหแล้วก็ shrimp เฮ้ยมันเริ่มพอแบบแปลกๆใหม่ๆเราก็จะแบบงงๆอ่องๆเลยนี่นะ เอาอันนี้มาล็อบสเตอร์1ตัว แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ล็อบสเตอร์โอเค ล็อบสเตอร์ไว้งี้เลย แล้วก็ต้มไปอีก1ตัว เตรียมต้มน้ำนั้นต่อ2อันเนาะ โอเคอันนี้หั่นไปเลยครับ เอ้ย อันนี้เอามาใส่ตรงนี้โอเค แล้วก็เตรียมต้มน้ำน้ำไหนวะ นี่เอานี่มา ปั๊บโอเคอันนี้สุกแล้ว แล้วก็ใส่ปั๊บแล้วก็หั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เอาอันนั้นไปต้ม ไหนวะนี่อันนี้ไปต้ม อันนี้ไปต้ม หนึ่ง โอ้ยหัวยุ่งหัวยุ่งเมนูใหม่จะงงๆอันนี้ <laughs> อ่ะ2อันนะครับ แล้วก็เอากุ้งมาครับกุ้ง โอเคกุ้ง แล้วก็มีเลมอนเนาะ เลมอนแล้วก็ผักชีโรยหน้าปุ๊บ โอเค นู้นเสร็จแล้ว ต้มน้ำเสร็จแล้ว มาหนึ่งใส่ แม่ เห็นแล้วก็หิวเลยเนี่ยเห็นแล้วก็หิวแทนเลยนี่ <laughs> ทำมาน่ากินใช้ได้นะคุณนะ อันนี้ผักชีจ้า โอเค ไปเด็กเสิร์ฟมารับไป ผมขอพักแป๊บนึง ไม่ทันเว้ย แล้วก็เอากุ้งมาตรงนี้นะจ๊ะ กุ้ง lobster นะนี่กุ้ง lobster โอเค สวย แล้วก็อันนี้กุ้ง โอเค ไม่น่ามีอะไรเพิ่ม มันเสิร์ฟช้านะคุณนะ ถ้าเกิดแบบเขายังไม่ได้ทำอะไรกันนะ lobster อีกแล้วเหรอ lobster หนึ่งแหม พอเมนู lobster มาเอากันใหญ่เลยเว้ยได้ทีเอาใหญ่เลยเว้ย <laughs> อันนี้ไปทิ้งก่อนจ้ะ นี่ด้วย โอเค ทิ้ง2อันเลยนะ ปั๊บปั๊บ lobster ของฉัน ปั๊บ โอเค แล้วก็หั่น โอเค แล้วก็ใส่ไป เอ้ย กดผิดต้องหยิบมาใส่ก่อน โอเค แล้วก็เป็นเหมือนเดิมนะน้ำ เอาน้ำนี้มานะ น้ำซอสนะ น้ำซอส ปั๊บ โห ใช้แก๊สเปลืองเหมือนกันไว้หม้อนี้เว้ย แป๊บเดียวจะหมดแล้วนะอันนี้นะ ก็พาเมซานชีสนะอันนี้นะ ดูดิ 93 แล้ว หมดไปอยู่นะคุณนะ อันนี้ได้แล้ว โอเค เอาละครับ แล้วก็เอาพาเมซานชีสมาใส่ ผมว่ามันเหมือนไอ้นี่มากกว่านะ เหมือน มันเหมือนไอ้เนี่ย เหมือนอะไรวะ ไอ้เต้าหู้อะ <laughs> เหมือนพาเมซานชีสอะ <laughs> นะ มันแปลกๆนะคุณนะ แล้วก็โหแซลมอนผมน่าจะตกกระป๋องแล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่เจอแซลมอนมาเนี่ยนะ อันนี้ผักชี อันนี้ โอ้โหล็อบสเตอร์อีกแล้ว <laughs> เป็นไง แป๊บเดียว อย่างอื่นตกกระป๋องหมดเลยเจอล็อบสเตอร์ทีนึง <laughs> เนี่ยว่านะติดทะเลนะมันก็ต้องกินล็อบสเตอร์ใช่ไหมล่ะ มาทะเลทุกคนกินอะไรเวลาคุณมาเที่ยวแถวแถวบ้านผมอย่างบางแสนอะไรเงี้ยนะคุณมาคุณกินอะไรกันล่ะ คุณก็ต้องกินหอยกินกุ้งกินปลาหมึกกันใช่ไหมล่ะ จะมากินอะไรแบบเบๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ สงสัยล็อบสเตอร์แถวนี้มันน่าจะขึ้นชื่อนะคุณว่าผมว่านะ <laughs> เออบอกจะรู้หมดแล้วผมอยู่ไหนอยู่บางแสนนั่นแหละเรียบร้อย <laughs> นี่นะบางแสนไม่ต้องรู้หรอกนะว่าอยู่ที่ไหนนะใครไม่รู้ก็นะ ไม่รู้ก็คือไม่รู้นะอันนี้นะแต่น่าจะรู้กันหมดแหละนะว่าบางแสนคือตรงไหนนะ <laughs> อ่ะโอเคอันนี้ไปทิ้งจ้ะ พี่ก็หลบๆหน่อยสิเอ้ยบังทุกวันเลยเว้ยเฮ้ย นี่ อย่าให้ผมโมโหนะจ๊ะ โอเคอันนี้เสร็จแล้วปิ้ง ปิ้งก็ราดนี่ราดน้ำ แล้วก็อันนี้จึ๊บจึ๊บแล้วก็ผักชีโรยหน้าสวยๆงามๆ โอเคอันนี้ก็รอลูกค้าคนใหม่เข้ามาเนาะ โอ้โหเจ๊ครับ อันนี้ผมไปเสิร์ฟเองได้ไหมเนี่ยมันเริ่มช้าๆแล้วกันเนี่ย ไปพี่ไป โอเค แล้วเมนูต่อไปคืออะไร รอบ โอเคมาแปลกไปรอบนี้กุ้ง <laughs> ปกติไม่ค่อยเจอกุ้งนะอันนี้นะ โอเครอไปก่อนจ้ะเครื่องสตาร์ทแล้วนะนี่เครื่องสตาร์ทนะ โอเคอันนี้โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย โอเคเลมอนผักชีคุณ โอเคกุ้งเดี๋ยววางพื้นก่อน แล้วก็เลมอนแล้วก็ผักชีโอเคครับอันนี้ผมไปเสิร์ฟเองนะช้าไม่ทันใจผม เบอร์5เบอร์6นี่ครับ โอเค แล้วต่อไปเมนูอะไรเอ่ย โอเค โอเค อันนี้2เลยนะกุ้งโอเคกุ้งเริ่มมานะกุ้งเริ่มมา จัดไปพี่ แล้วก็ bread นะ bread ขนมปังมาใส่โอเค แล้วก็ชิมนะชิมรอต่อไปนะนี่นะ ฉันจะมาจากโลกแห่งความฝัน โว้โว้โว้ <laughs> จะมีคนเคยฟังอยู่นะเพลงของวิตัสนะ ฉันจะมาจากโลกแห่งความฝัน <laughs> อ่ะใส่ไปครับ เรียบร้อย ต่อไปคิวต่อไป grilled แซลมอนล็อบสเตอร์โอเค ล็อบสเตอร์มาอีกแล้ว ล็อบสเตอร์นี่ขายดีนะคุณนะ เอามาล็อบสเตอร์ ปึ๊บ ล็อบสเตอร์ผมต้มไปเลยแล้วกันนะเพราะว่ามีแค่ล็อบสเตอร์อย่างเดียวเนาะ โอเค แล้วก็กุ้งใช่ไหม เอา grilled แซลมอน grilled แซลมอน grilled แซลมอนเท่าไหร่วะ1นะโอเค grill ไปเลยปั๊บ ฉันจะ grill จากโลกแห่งความ <laughs> ไปเรื่อยแล้วผมเนี่ย อ่ะอันนี้ grill นะจ๊ะ แล้วก็เอาน้ำมาราดเนาะหมดยังวะผมกลัวจะหมดเหมือนกันนะเนี่ยหมดผมต้องไปซื้อมาใหม่เนี่ย เอาเฮ้ย เอากุ้งล็อบสเตอร์วางไว้ก่อนต้มเสร็จแล้ว <laughs> อันนี้ใส่ไปต้มไปเลยโอเค ส่วนอันนี้ grill เสร็จแล้วใช่ไหม เราต้องมีขนมปังก่อนโอเคขนมปังวาง อันนี้ grill ไปแล้วก็แซลมอนเอ้ยไม่ใช่เลมอน น้ำเสร็จยังโอเคเสร็จแล้ว เอามาใส่แล้วก็พาร์เมซานชีสแล้วก็ตามด้วยผักชีโรยหน้าปุ๊บผมไปเสิร์ฟเอง ทำหน้าที่ทุกอย่างแล้วไม่ทันใจ ป๊าบโอเค คิวต่อไปเป็นไง lobster มาละ แล้วก็เอา shrimp นะ shrimp toast นะขนมปังนะโอเค แล้วก็เอาอันนี้มาจ้ะ <laughs> เพิ่งหั่นเมื่อกี้นะอันนี้นะ โอเค ผมว่าต้องซื้อน้ำมาแล้วนะน้ำราดเนี่ยนะไม่น่าพอแล้วล่ะ นี่ราดไปจ้ะแล้วก็ชีสพาร์เมซานชีสปุ๊บ พิมพ์มา เอาเฮ้ย เอาผมลืมกดนี่หว่า <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผิดพลาดกันได้ผิดพลาดกันได้ จังหวะนี้เราก็ไปซื้อน้ำอีกสัก2เนาะ ไป ซื้อน้ำมาสัก2น่าจะช่วยได้อยู่นะ โอเคปิ้งละ รักปิ้งรักกันแล้วอันนี้นะ ปึ๊บปึ๊บไปเสิร์ฟโอเคคุณลูกน้องมาจุนจ้าแล้วนะนี่นะ อันนี้เอามา2โอ้คุณลูกน้อง เชฟครับ เชฟว่างขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยแบบไปปุ้นบุหรี่ข้างนอกแล้วเนี่ย <laughs> ว่างจัดนะนี่ว่างจัด อ่ะ อันนี้ทิ้งครับ โอเคเมนูต่อไปมีอะไรบ้าง โอเค shrimp หนึ่ง shrimp หนึ่งกับ เป็นแซลมอนเนาะ โอเคแซลมอนแซลมอนเดี๋ยวผมรอนะ อันนู้นหมดแล้วโอเคเอามา อันนี้ก็เอามาใกล้ๆครับ อันนี้ไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ยผักอันเนี้ย ผมลืมเอาจานออกมาเป็นกำ อันไหนอ่ะอ๋อเป็น bread เนาะ แล้วก็เอานี้มาลืมไปนะจ้านี่จ้าโอเค ต่อไปก็ขนมปังนี่หว่าลืมหมดแต่เมาเพลิน <laughs> แล้วก็โรยผักชีนะจ๊ะอันนี้โอเคเรียบร้อย อันนี้ปิ้งแล้วปิ้งรักกันแล้วโอเค แซลมอนปุ๊บแซลมอน grill นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวพี่ไปเสิร์ฟเองน้อง น้องช้าจ้ะน้อง เบอร์3ขอบคุณครับ โอเค ส่วนเมนูต่อไปเอา lobster 1นะโอเค lobster 1 Lobster โอเค มีอยู่ จะเอา lobster ไม่ได้เอากุ้ง เออ ช่วงนี้กุ้งก็ตกกระป๋องไปแล้วเธอไม่รู้เหรอ นี่แล้วก็ปลุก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 ไปนะจ๊ะ เสียงต้มนี่แบบ <laughs> ต้มนี่แบบคือมากเลยนะคือแล้วก็ shrimp นะเอากุ้งไป ปั๊บอันนี้ bread ปะ โอเค bread นะ ขนมปังกุ้งนะอันนี้นะโอเค อันนู้นสโลเว้ย ก็เอาน้ำไปใส่ต่อนะนี่นะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคเดี๋ยวไปหาน้ำก่อนนี่น้ำ เอาน้ำมาต้ม ปั๊บโอเคทำไมผมไม่ต้มทีเดียวเลยวะเออ มาต้มทำไมทีละอันทีละอันวะเปลืองแก๊สนะนี่ <laughs> เออ มันเปลืองแก๊สนะคุณนะเออเวลาทำกับข้าวต้องทำทีเดียวนะนี่นะดองเอาไว้ดองนะอันนี้ จะได้แบบประหยัดงบอะไรเงี้ยนะ โอเค แล้วก็อันนี้เก็บมาครับ อันไหนที่มันจะใกล้หมดก็ต้องเก็บมานะนี่นะ โอเคเพื่อการเป็นแบบลดสเปคนะลดสเปคลง โอเคอันนี้มาใกล้ๆจ้ะ นี่ ขนมปังใกล้ๆ อันต่อไปแซลมอนโอ้โหอันนี้ เมนูคลาสสิกนะนี่เมนูคลาสสิก แล้วก็โอ้ย โอ้ไม่ได้ใช้เลยหอมนะแต่เดี๋ยวผักชีหมดเหรอ อ๋อมีอยู่เออมีตั้งถาดหนึ่งเอามานี่ แม่ดองเอาไว้ได้ไงเนี่ยนะเอ้ยไม่ใช่ผักชีนี่หว่า มันเป็นมะนาว นี่ผมเสิร์ฟเอง number two อันนี้ครับเจ๊โอ้โหนั่งโต๊ะสูงซะด้วยนะนี่นะนี่ มีศิลปะในหัวใจแน่นอน แล้วก็ โอเค เป็นกุ้งหนึ่งแล้วก็แซลมอนยะแซลมอนอบหนึ่งนะนี่นะ เป็น bread ด้วยใช่ไหมโอเค เดี๋ยวจะเอามากองกันทำพลึอะไรเนี่ย นี่ขนมปัง อ่ะ ปึ๊บขนมปังอันนี้โอเคเอากุ้งมา ปึ๊บแล้วก็เอาแซลมอน เดี๋ยว แซลมอนสิเออแซลมอนไป grill นะอันนี้นะ ปึ๊บแล้วก็ผักชีโรยหน้าเรียบร้อย แล้วก็รออันนี้นะจ๊ะ รอแซลมอนเสร็จนะจ๊ะนี่นะ เร็ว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 คนลูกค้ารีบปั๊บ แล้วก็ผักชีไม่ใช่ผักชีอันนี้โรยหน้าแล้วก็ผักชีโรยหน้า มันต้องเป็นขั้นเป็นตอนไงวะเนี่ย <laughs> number 11นี่ครับขอบคุณครับ thank you thank you ส่วน grill ต่อไปมี lobster ไหม มีแซลมอน grill 2โอเค แซลมอน grill 2นะ1 2ผมว่าเตาถ่านเนี่ยมันช้ามากเลยนะมันจะไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่แน่นี่นะ แล้วก็แซลมอนธรรมดาใช่ไหม ใช่แซลมอนธรรมดา2นี่แซลมอนธรรมดา2สวยพี่ ปึ๊บแล้วก็แซลมอน grill ได้แล้ว วางสิอ๋อ bread ลืมขนมปัง ปั๊บ ปั๊บนี่ไง น่ากินเอ้ย ไม่ได้กินฐานพี่ไม่ได้กิน <laughs> กดผิดอันนี้ ปึ๊บปึ๊บผมไปเสิร์ฟเองคุณลูกค้าช้าคุณลูกน้องช้า นี่ครับ4จานกินให้อร่อยนะครับ thank you lobster ล็อบสเตอร์3โอ้โห พอปะวะ เฮ้ยพออยู่พอดีเป๊ะเลยแต่ไม่รู้ว่าคุณลูกค้าจะเอาเพิ่มหรือเปล่านะอันนี้นะ ล็อบสเตอร์3จัดไปพี่ คุณพี่สั่งมาผมจัดให้หมดอะนะ แต่ซอสพอปะวะ ซอส3เหมือนกันเว้ยพอดีเลยไหมเนี่ย <laughs> น่าจะพอดีนะนี่นะ โอเคกุ้งเสร็จแล้ว กุ้งล็อบสเตอร์มาหั่นพี่หั่นให้ได้ไหม <laughs> ไม่น่าหั่นเป็นนะนี่นะ เอามา3ตัวนี่แหละผมจะได้ต้มทีเดียวนะ นี่1 2แล้วก็3ต้มไปจ้ะ โอเค ขอหั่นกุ้งก่อน ปุ๊บ1 2 3อันนี้หั่นแล้ววาง อันนี้หั่น ปุ๊บวางอันนี้หั่นปุ๊บวาง เอาเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าอันนี้ แล้วก็เอาแซลมอนมา นี่เก็บไปก่อน มันรก ไม่ใช่เลยมันรก อ่ะมันรก อันนี้แซลมอนนะจ๊ะ เอาน้ำมาราดก่อนจ้ะ เอาเฮ้ย อ๋อหรือฮะ อ๋อมันเป็นพาร์เมซานชีสอ้าว เวรกรรม <laughs> โอ้ยผิดสูตรขออภัย เลมอนโอ้อันนั้นไม่ได้ใส่ซอสอันนี้นี่หว่า ขออภัยผิดสูตรนิดหน่อยผิดสูตรนิดหน่อยนี่แล้วก็โรย ใบอะไรวะผมก็ไม่แน่ใจนะมันคือใบอะไรนะ แล้วผมรอต้มไปซะหมดแล้วนะไม่เหลือเลยเมื่อกี้นะต้มไปเนี่ย เอาผักชีมาโรยจ้ะ แล้วก็อันนี้โอเคไปเดี๋ยวผมเสิร์ฟเองใครสั่งวะ อ๋อคุณพี่ใช่ไหมครับหยิบไปเลยครับวันหลังสั่งดีๆนะครับอย่าสั่งเยอะนะครับผมทำไม่ทันครับ <laughs> เหลือกี่โต๊ะ โอ้โหเหลือ3โต๊ะแม่เจ้า โอ้ล็อบสเตอร์2โอ้โห มีล็อบสเตอร์อีกเหรอ ล็อบสเตอร์2โอเค เหลือล็อบสเตอร์2นะโอเคผมจะได้สั่งมา ล็อบสเตอร์2ล็อบสเตอร์2โอเค หมดแล้วนะแค่นี้ ผมจะได้เอาไปต้มให้ สวัสดีจ้า ล็อบสเตอร์อยู่ไหนจ้า ลงหม้อไปเลยจ้าลงครับ <laughs> ลงไม่ใช่ลงอย่างนี้ อันนี้ออกมาก่อนผมทำเกิน ผมทำผิดสูตรขออภัย นี่เอาต้มไปก่อน บวบ แล้วก็มีอะไรอีกนะ โอ้โหสีเลยเว้ย แล้วก็ shrimp toast นะโอเค shrimp toast เอาไปต้มก่อนเอาไปอบก่อนอันนี้ เริ่มปั่นป่วนหลังๆเนี่ย อันนี้เสร็จแล้วก็เอาเก็บไปครับ เอาขนมปังเอามาหน่อยครับ ขอบคุณครับ นี่ขนมปังนะแล้วก็เอา ล็อบสเตอร์มา หั่นไป โอเค แล้วก็เอาอีกถาดหนึ่งยังไม่มานี่หว่า อีกถาดหนึ่งอยู่ไหนจ๊ะนี่เลยนะจ๊ะ นั่นก่อนสิ จะให้เขาทำอย่างนั้นได้ไงล่ะไม่ได้ไม่ได้ แล้วก็ อะไรต่อนะ อ๋อพาเมซานชีสนะโอเค นี่พาเมซานชีสจ้าแล้วก็เอาเป็นอะไรนะเลมอน นี่จ้ะเลมอนแล้วก็โรยผักชีด้วยจ้ะไม่ต้องโรยนี่หว่า ผักชีไม่ใช่ผักชีอันนู้นอันนู้นผักอันนู้น มันคือผักอะไรไม่รู้นะผมก็ไม่แน่ใจไม่รู้ชื่อเหมือนกัน โอเคปึ๊บแล้วก็เอากุ้งมา เอากุ้งมา แล้วก็ผักชีโรยหน้าปึ๊บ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  ผมไปเสิร์ฟเองเหมือนเดิม เป็นหัวหน้าที่ดีนะทำงานเองหมดเลยหน้านี้นะ <laughs> ลูกน้องรักตายทำงานอย่างนี้นะ แล้วก็แซลมอนโอเค อันนี้ชิวๆครับน้องๆ อ่ะ แล้วก็เลมอนเอามา ไม่ยากมากเลย100 เมตรเลยนี่ เบอร์6นะครับ นี่ครับโอเค และส่วนอีก สุดท้าย โอเค shrimp 1แล้วก็แซลมอนธรรมดาใช่ไหมเอาเฮ้ย แซลมอนธรรมดาปะโอเคแซลมอนธรรมดา1เอาออกมากลางเลยจ้า แซลมอนธรรมดา1แล้วก็นี่ พี่มาแทรกหน้าผมอีกแหละเดี๋ยว ใช้เท้าก็ถูกกว่านี่ แต่พี่บังหน้าผมไงผมก็เลยทำไม่ได้ไง ก็เลมอนมา ผักชี ไปพี่เสิร์ฟให้หน่อยขี้เกียจ คนสุดท้ายแล้วขี้เกียจ <laughs> อ่ะ โอเค ตรงนี้โอ้โหของเหลือโคตรเยอะเหลือโคตรเยอะผมว่าเจ๊งชัวร์ๆรอบเนี้ย <laughs> ดูสิ ของเหลือโคตรเยอะเลยแล้วเอามาไม่ทันด้วยนะโอ้ตาย พนักงานผมก็หั่นไปซะหมดแล้วนะไม่เหลือแล้วเนี่ยดูสิ เก็บไปทิ้งก่อนอันนี้ โอเค ปั๊บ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 โอเค3อันเรียบร้อย แล้วก็ที่เหลือเอาไปแช่ <laughs> ไม่อยากจะแช่ตู้เย็นเลยคุณ ดูดิโอ้เหลือโคตรเยอะเลย โอ้ยตาย เหลืออย่างงี้เหลืออย่างงี้ เหลืออย่างงี้ก็เจ๊งสิครับทุกคน เหลืออย่างงี้ยัดไม่หมดแน่นอนใส่ตู้ไม่หมดแน่นอนเชื่อผม ตรงนี้ก็ยังอยู่ <laughs> ขนมปังโอ้โหย เดี๋ยวนะ อันนี้ยัดได้อยู่โอเค ลดปริมาณไปได้บ้างอันนี้ กุ้งซ้ำ อ่ะ อันนี้เต็มแล้วใช่ไหมยัดตู้เลยครับ มันบริหารได้ป่าวะ ไม่น่าได้นะคุณ แต่ถ้านอนนะ ก็ไม่น่าได้เหมือนกัน จะได้แค่2แล้วเนาะ ได้แค่นี้แหละผมดูทรงแล้ว เปลี่ยนกันหน่อยนะครับ เดี๋ยว มันรกมันขวางหูขวางตาแท้เนาะ เนี่ยมันได้แค่นี้แหละ จากที่ผมดูมานะที่เหลือก็ต้องทิ้ง <laughs> ทิ้ง ปล่อยลอยนะนี่นะโอ้พาร์เมซานมาเยอะมากเลย อ่ะพาร์เมซานเอามา ปึ๊บ พาร์เมซานผมต้องทิ้งไปบ้างแล้วล่ะนะมันได้แค่นี้แหละ ตู้มันเล็กคุณตู้มีแค่นี้ขยายตู้ได้ไหมมีอัปเกรดตู้ไหม อยากมีอัปเกรดตู้มากเลย แต่คุณดูทรงแล้วไม่น่ามีนะคุณนะ อ่ะ วางสิ วางสิ แล้วก็เหลือ2ใช่ไหม เหลือ2อันนี้ก็เหลือโอ้โห อันนี้เหลือปลาเลยคุณเนี่ย ผักใหม่เนี่ยนะ โรสแมรี่ป่ะผมไม่รู้นะอันนี้นะ ไม่ได้เรียนทำอาหารมาครับ โอเคผักหอมซอยอันนี้นะ เราเอาอะไรเข้าไปดีวะ เลมอนแล้วกันเนาะ และตัวเลือกตัวสุดท้าย อันนี้ไหม อันนี้เข้าได้ไหม เฮ้ยอันนี้เข้าได้เอออันนี้ดีดีดี เออนี่นี่นี่ใช้ได้ใช้ได้ อย่าเอาไปเสียของอะไรเนี้ยอันนี้ใช้ได้ก็อย่าให้มันเสียของ นี่ใส่ไป อันนี้ด้วยใส่ไป เราสามารถแยกเอามาใส่ได้ไหมเฮ้ยใส่ได้นี่หว่า เบียดใส่ก็ได้นี่หว่า เขาเอ้ยเอ้ยได้เว้ย แบบไม่ใส่ถาดก็ได้เว้ยเออธรรมดาที่ไหน หาจุด <laughs> อย่าหาเลยอย่าหาทำเลยคุณนะ โอเค ผมว่าเอากุ้งไม่เท่าไหร่กุ้งเยอะละ เอาอันนี้ดีกว่า ปึ๊บ นี่เป็นไง โอเคเรียบร้อยที่เหลือก็ต้องทิ้งนะคุณนะ <laughs> ไปเดี๋ยวผมกดข้ามวันก่อนนะ ปั๊บ แหมพี่รับลมชมวิวอะพี่ ปุ๊บ next day ไหนดูสิน่ะเรียบร้อยของหาย <laughs> อ่ะโอเคครับทุกคน อ่ะทุกคนครับสำหรับใน part นี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม Thanks for watch ครับผม บ๊ายบายครับ